ทำอะไรวะเนี่ย
ฉันทำบุญ
อูดเมื่อวานทำไปแล้ว50 บาท
จริงเหรอ
จริงเธอจำไม่ได้เหรอ
แม่กูโทรแล้วมันเปิดประตูรอเลย
ใช่เหรอ
<laughs> รักตัวเองนะ
รักเหมือนกัน
รักตัวเองเหมือนกัน
นี่
ตัวเอง เฮ้ยเปิดประตูรอเลย
ประตู
โทรมาก็ มันออกมาแล้วนี่ <laughs> ฮะ
เมื่อวานร้องไห้ทำไม ร้องไห้ทำไมเมื่อวาน
ป้าแม่ร้อง
ไม่ได้ร้อง
เมื่อวานใครมายืนเยี่ยวตรงนี้เนี่ย
ใครเธอเหรอ
ใครมายืนเยี่ยวตรงเนี้ย
เธอเหรอ
สะบัดกระเจียวด้วย
เอ้ย
โอ้ยไปทุบเด็กอย่าไปทุบเด็กดิเด็กมันไม่รู้เรื่องเธอจะไปทุบทำไม
แกไม่รักข้าเนี่ย
รักเหมือนเดิมแหละ
เร็วเร็วเร็วโอ
โอ้
้
<laughs> จักรจี้ ไปโกนหนวดด้วยนะมันจักรจี้
ให้คุณนวดอีกแก
โอเคไปโกนหนวดด้วยนะ
หนูไงข้ามาเนี่ย
ก็เห็นเดินพอดีเดินออกมาก็เห็นเจอเมื่อกี้
เจอบ้านแกด้วย
ที่ไหน
รถสีขาวเนี่ย
ใช่เหรอ
ทะเบียนรถจำได้ด้วย
โอเคโอเคจำได้นะ
ได้ว่าก็จำได้แกมาอยู่บอลตรงนี้นี่เอง
โอเค แล้วงั้นก็ไปทำบุญเถอะ
เนี่ย1 2 3 4 6 6ไม้
โอเคแล้วอยู่หกไม้เหรอ
เออ
โอเคเขาเจอกันเนาะบ๊ายบาย
ก็วันไหนแกบอกผมบอกเอง
โอเคส่งจุ๊บให้ FC หน่อยเร็ว นี่โพสสวยๆก่อนเร็วโพสสวยๆ
เอ๊ะ เดี๋ยวทำอะไรอะ ขออมดูสิ
<laughs> เธอจะมาอมแบบนี้ไม่ได้นะแพน
ทำไม
โอ้โหผู้ชายตั้งเยอะแยะ
แกห่วงเหรอ
ห่วงดิ
ข้าก็รักแกเหมือนเดิม
อะไร
รักนะ
ตอแหลไม่เชื่อหรอก
กูไม่ได้ตัวแหลแกหรอกแกมีแกคนเดียวแล้วแหละ
เออ
ตัวแหลเป็นอามนั่นแหละไอ้สัตว์บ้ากู
<laughs> จุ๊บ ส่งจุ๊บให้ FC ก่อน
แฟนแขกสี
อย่างนี้
ช่วยฉันพูดหน่อยสิ
ทำแล้ว
ฮะ
เจอแฟนแล้วเหรอ?